เกมเริ่มครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอยู่ในชุดเสื้อสีส้มกางเกงดำนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน อัดนันเปิดยาวขึ้นหน้ามาติดอาริซาลิโฟวิก โอ้โหจะมาแบบเรียกว่ามาเร็วเลยครับสรายุทธให้บอลมา สุพนัน เปิดมาได้แม่นด้วยชยาวัฒน์ลูกนี้จิ้ม ยังเป็นบอลของทาง พีทีประจวบนะครับ เล่นกันสั้นๆประสิทธิ์จันทุมหยอดลูกนี้ขึ้นมาทางด้านซ้ายเอาแล้วครับพาบอลขึ้นมาตาอัวลูกนี้มาโดนดักไว้ได้โดยสุพนัน ฉกบอลมาได้เลยนะครับจากเท้าสมุทรปราการเปิดบอลยาวให้เอลิอันโดรขึ้นมอง ไปติดอัดนันแต่ยังมีตัวมารองครับพุทธไสบอลออกมาทางด้านซ้ายครับที่ไดสเกะซากาอิเปิดเข้ามาเอเลียนโดเบิลพุทธไสแต่งโอ้โหลูกนี้ยาวไปครับ โอ้โหเกือบจะได้ยิงเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องชมขวัญชัยออกมาเร็ว กิตติพงศ์เปิดยัดเข้าไปก็ติดครับเอาครับจังหวะนี้วิลเลนโมต้าดักได้ดึงจังหวะแล้วไหลเข้าช่องได้สวยมากตาอัวยกแล้วโอ้โหลูกนี้ข้ามคาน โอ้ปฏิวัติที่เข้ามาเร็วโอ้โหแล้วจังหวะนี้เจ็บเลยครับตาอัว
เป็นจบสกอร์ของตาอัวเฟเรราโดซันโตสครับ เป็น Brazilian connection อีกครั้งหนึ่งนะครับของทางวิลเลนที่แทงทะลุช่องมาให้กับตาอัวจังหวะนี้ได้หลุดเข้าไปครับแต่ว่ายิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
พยายามยกข้ามปฏิวัติไปแล้วนะครับเดียนโดเปิดเข้าไปตรงกลางเอาครับทะลุขึ้นมาเจริญศักดิ์พาบอลหลุดเข้าไปหลุดเดียวแล้วลูกนี้ชิปอ้าวเข้าไหมไม่เข้าครับโอ้โหขวัญชัย ปัดทิ้งออกไปได้แบบหวุดหวิดชนิดที่เรียกว่ากองเชียร์นี่ต้องลุ้นกันจนลูกออกเลยนะครับ
ปลายมือจริงๆเลยครับจังหวะนี้ของทางขวัญชัยครับ เจริญศักดิ์ครับหลุดเข้ามามีเวลานะครับก่อนที่จะตัดสินใจคือกึ่งชิปเลยครับเพราะว่าตัดสินใจที่จะหาพื้นที่เรายิงได้แล้วครับแต่ว่าขวัญชัยเลยครับปลายมือจริงๆเลยครับ
ออกมาเป็นเมธีเก็บได้แล้วสาดขึ้นไป โดนดักเอาไว้ได้ครับอภิชาติไปไม่ได้โอ้แล้วลูกนี้ครับเมธี ไปฟาวนะครับยกเท้าสูงโดนใบเหลืองเลยครับ
เหลืองแรกของเกมนี้มาแล้วครับเป็นทางเมธีครับ ตัวยศเท้าสูงครับเจ้าตัวก็ยอมรับแต่
สมพิมพ์
คือจากภาพเนี่ย โดนค่าโทษแน่ๆเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เปลี่ยนจะเป็นเหลืองไปแดงหรือเปล่าครับ
ภาพนี้ก็จับไปที่ทางเมธีนะครับ เอาครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับอยู่ที่ดุลพินิจอย่างเดียวเท่านั้น
แล้วคือจริงๆเจ้าตัวเนี่ยช่วยฝั่งขวานะครับ คราวนี้เปลี่ยนมาช่วยเกมรับทางอีกฝั่งหนึ่งครับ
มาแล้วครับ มาดูผลการตัดสินจาก VAR นะครับ วิ่งเข้าไป เรียกเข้ามา แบบนี้ถ้าเรียกเข้ามา นั่นแหละครับ ยกเลิกเหลืองแล้วก็ ให้ใบแดงครับ เมธีสารคำโดนใบแดงโดยตรงเลยนะครับ
ก็ถือว่า ตอนแรกเนี่ยให้เหลืองแต่ว่ามีสัญญาณมานะครับก็เลยตัดสินใจไปเช็ค จุดเปลี่ยนเกมเลยนะ
สุพนันยังกระชากต่อแล้วก็เปิดลูกนี้หักข้อเข้ามาบอลตกมาแล้วก็ลูกนี้ยิงโอ้โหชยาวัฒน์ แต่ว่ามีจังหวะทำฟาวไปแล้วครับ โอ้โหเกือบไปอีกแล้วครับทางฝั่งของ ประจวบ ลากมาอยู่ แล้วคืนกลับมาไดสเกะออกซ้ายเปิดเข้าไปลูกนี้ได้มงแล้วก็โอ้โหปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหลูกนี้ ขวัญชัยวันนี้นี่ถ้าเกิดว่าเสมอได้เขาน่าจะมีโอกาสลุ้น man of the match เหมือนกันนะครับลูกโมงของโอโนะลูกนี้ ต้องเปิดแล้ว ลูกเตะมุมโดยเจริญศักดิ์นะครับ โอกาสลุ้นครั้งสุดท้ายในเกมนี้ หยอดโด่งเข้ามาชกออกไปได้ขวัญชัยและผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ พีทีประจวบ FC 10 คนครับยันเสมอกับสมุทรปราการซิตี้ไปได้0-0แล้ววันนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณวีรวิทย์เจริญเชื้อและผมโยธินอาริกาเลอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ